พวกเนี่ยขยัแบบนะสนมึงเอาของมิค่าหมาให้หมดนีดมม่มึงมีเงินแค่นี้เองเหรอครับพี่พี่แล้วจ๋ากับข้าวเสร็จแล้วจา้ากินด้วยกันมาอย่ะไปทำงานสายนะ พี่ักพอดีวันนี้ผมคงกินข้าวด้วยแล้วไม่ได้อ่ะพอดีว่าทางบริษัทโทรมาให้ผมอ่ะไปประชุมที่ต่างจังหวัดสักประมาณสองสามวันอะเอาเหรอเสงจังเลยอะระหว่างที่คุณไม่อยู่ฉันคงคิดถึงคุณแง่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะฉันเข้าใจคุณครับขอบคุณนะผมรักคุณนะแล้วก็ไว้เจอกันนะครับจ้ะ ลอบีวันนี้เขาทำต้มแซ่บนะบีจะมากินกับเขาไหมจ้าบีเขาจะรอนะคะมาแล้วจ้าบีเขาคิดถึงมากเลยอ่ะบี แล้วช่วงน,นี้บีทำไมไม่ค่อยติดต่อเขาเลยอะ่ะแล้วบีบอกว่าแสบอันนี้ใช่ไหมจะบ้าเหรอบีของแสบอ,อยู่บนโต๊ะตั้งหาแต่ตอนนี้เขาไม่อยา,ากจะกินของที่อยู่บนโต๊ะแรอะเขาอยา,ากจะกินบีมากกว่าแหมบีก็ใจเย็นหน่อยสิใจร้อนอยู่ได้ขึ้นห้องกัน เออบีแล้วผัวบีจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยอย่าไปนสนใจเลยอีกตั้งหลายวันจ้ะงั้นเราไปเที่ยวกันยุนห้องเนี่ยขายับ้วนะส่วนมึงอะเอาของมีข่าวมาให้หมด เร็วีิครับครับครับนี่มีเงินแค่นี้เหรอครับพี่เมียงสวยนีห่หรอ พี่อย่าได้เอาไปเลยครับไม่ใช่เมียผมครับมันจะไม่ใช่ได้ไงดูจีนัะไงเนี่ยไม่ครับแค่คนรู้จักแค่พี่แค่คนรู้จักเหรอแม่ใจนะว่ามึงใช่เมียมั้ครับพี่อันมึงอะใส่หัวไว้ววครับครับกว่าส่วนเธอมาชูม้มาเล่งด้วยกันหนะคุณพูดบ้าอะไรอ่ะ แบบนี้เพื่ออะไรอะ่ะถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมจะรู้ไหมว่ารับหลังอะ่ะคุณทำอะไรกับผมไว้บ้างมันไม่ใช่อย่างที่ที่รักคิดเลยนะเราก็แค่เป็นเพื่อนกันเฉยๆเพื่อนเนีเหรอผมเป็นทุกอย่างหมดแล้ว เออบีแล้วผัวบีจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยอย่าไปนสนใจเลยอีกตั้งหลายวันจ้ะงั้นเราไปเที่ยวกันเที่ยวฝั่งชาตทีใบก่อนได้ไหมได้เลย หลังจากนี้นะเราเรเอะเลิกกันเถอะไม่นะพี่แฟงพี่แฟง